สวัสดีครับ ผม TDQ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์แบ่งปันปลั๊กอินที่กำลังแจกฟรีแบบจำกัดเวลาจากค่าย UJAM ตัวนี้จะมีชื่อว่า UFX Reverb เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ UFX Reverb ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กอิน Reverb จากค่าย UJAM นะครับ โดยแจกให้ฟรีแบบจำกัดเวลานะครับ สามารถรับได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2024 ที่จะถึงนี้นะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดเข้ามารับตัวปลั๊กอินได้นะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ตัวปลั๊กอินไว้ที่ใต้ description นี้นะครับ ในส่วนของตัว Effect Reverb ของ UJAM ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Character เสียงตัว Reverb ให้ใช้งานที่หลากหลายอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนพิเศษนะครับ จะเป็น Multi Effect จากค่าย UJAM ที่เสริมเข้ามาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับลำดับแรกเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับตัวเอฟเฟกตัวนี้พร้อมกับการติดตั้งก่อนนะ step แรกนะครับให้เพื่อนๆทำการล็อกอินหรือสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยคลิกที่มุมขวาบนตรงนี้นะ คนที่มีบัญชีแล้วให้กดล็อกอินนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็กดด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วพอหลังจากล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมากดที่ Add to Cart ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการนำตัว Reverb เข้าตะกร้าในการซื้อขาย ซึ่งตอนนี้ก็จะแจกฟรีก็จะเป็นราคา0เหรียญอย่างที่เห็นนะครับ ให้มากดที่ proceed to checkout จากนั้นก็มากดที่ place your order แล้วก็กด continue นะครับ หลังจากที่เรารับตัว plugin มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดดาวน์โหลดตัว UJAM App นะครับ เพื่อทำการติดตั้งตัว plugin นะ ก็จะมีเวอร์ชันของ Windows แล้วก็ Mac ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันของ UJAM นะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ โดยใช้ตัวอีเมลกับ password ที่เราใช้สมัครในเว็บของ UJAM ไปนะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาที่ตรงหน้าปลั๊กอินของ UJAM ตรงนี้นะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกที่ My Product นะครับ แล้วเราก็จะเจอตัว UFX Reverb ที่เราทำการกดรับไปก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นก็กด install เลยครับ แล้วก็ทำการรอสักครู่ก็จะเป็นการติดตั้งแบบอัตโนมัตินะ ตอนนี้ก็เป็นการติดตั้งตัว Reverb เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปสแกนตัว Plugin ในโปรแกรมทำเพลงของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตั้ง Plugin ไม่เป็นสำหรับโปรแกรม FL Studio ผมได้ทำ User Guide ไว้แล้ว โดยทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้ description นี้เหมือนกันนะ หรือว่าจะกดที่มุมตรงไหนสักทางนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตา interface ของ Plugin UFX Reverb นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนแรกกันเลยนะ ในตรงแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น preset ต่างๆที่ plugin เขามีให้ใช้นะครับ ก็จะแบ่งแยกแบบหมวดชัดเจนที่เราเอาไปใช้ได้เลยนะ หรือว่าจะผสมข้ามสายก็ใช้ได้หมดอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ถัดมาด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเซฟตัวงาน preset ที่เราทำการปรับตั้งค่าแบบ custom ก็กดที่เซฟตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะกดตัว Save As ตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อ preset ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเราสามารถกรอกชื่อแล้วก็สามารถจัดหมวดหมู่ให้มันอยู่ในประเภทที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็มาตรงด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ขยายกับย่อส่วนของตัว Interface ของ Plugin ถัดมาด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนอัปเดตนะครับ ถ้ามีการอัปเดตขึ้นมามันก็จะมี notification เป็นปุ่มสีแดงๆ แจ้งเตือนขึ้นมา แล้วก็ขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นตัวการอธิบายเกี่ยวกับ license ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มโหมดของ character ของตัว Reverb ที่เราต้องการนำมาใช้งานนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ มีประเภท character ของ Reverb ให้ใช้เยอะเลย เดี๋ยวเราลองฟังเสียง preset default ที่เขาทำการติดตั้งมาให้ก่อนนะครับ
Born for love. Born for love.
นี่คือเสียง default ของตัว Reverb นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำงานของปุ่มต่างๆ กันดีกว่านะ เรามาดูที่ปุ่มแรกนะครับ ตัว time ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมความยาวของตัวเสียง Reverb นะครับ ลองเริ่มที่ 0% ก่อนเลยนะ
Born for love.
แล้วทีนี้ลองปรับยาวที่สุดที่สามารถทำได้
Born for love.
ยาวมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับปุ่ม Size ตัวนี้ก็จะใช้กำหนดค่ามิติความกว้างของตัว Reverb นะครับ ปรับที่ 0% ก่อนนะ
Born for love.
แล้วทีนี้ลองปรับเป็น 200% เลย
Born for love.
ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่ม P-delay นะครับ จะใช้เพื่อที่กำหนดการทำงานของตัว Reverb เมื่อเทียบกับตัวเสียงต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวลองปรับให้ทำงานแบบ 0 millisecond เลยนะ
Born for love.
แล้วทีนี้เราปรับเป็น 500 millisecond ดูครับ
Born for love.
ปุ่ม Diffusion นะครับก็จะเป็นการกำหนดอัตราการฟุ้งของตัวเสียง Reverb นะครับ
Born for love.
ลองปรับเป็น 100% ดูสิ
Born for love.
ปุ่มต่อไปนะครับ Damping ตัวนี้ก็จะใช้ควบคุม High Frequency ของตัว Reverb นะครับ Modulation นะครับก็จะใช้ควบคุมการแกว่งตัวของหางเสียงในส่วนของ Reverb นะ ต่อไปนะครับ Ducking ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับ Reduction ในส่วนของ Effect Reverb ระหว่างตัวเสียงต้นฉบับกำลังทำงานอยู่นะครับ
Born for love. Born for love.
ถัดมานะครับปุ่ม Freeze ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับแช่ Freeze ในส่วนที่เราทำการเปิดการใช้งานตัว Reverb นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ Automation ในการใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะ Freeze ตัวเสียง Reverb ในจุดที่เราทำการ Activate ตัว Freeze นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบ Manual ให้กดให้ฟังก่อนนะ
Born for love.
ในส่วนของ Reverb มันก็จะค้างในส่วนนั้นๆ ในจุดที่เรากด Freeze ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ Mix ตรงนี้ก็จะใช้สำหรับการผสมเสียงตัว Effect กับเสียง Original นะครับ ถ้าเราต้องการเสียงตัวไหนที่มันมีความเข้มข้นมากกว่าก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นการใช้เสียงตัวต้นฉบับอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเราปัดมาทางขวาก็จะเป็นการใช้เอฟเฟกต์แบบ 100% นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มฟิลเตอร์นะครับ จะอยู่ด้านขวาตรงนี้ วิธีการใช้งานให้เปิดปุ่ม power ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถเลือกตัว preset ต่างๆ ที่เขามีให้ใช้ได้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Multi Effects จาก UJAM นะครับ ชื่อว่า Finisher เราสามารถเปิดใช้งานแล้วก็มี preset ให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็มาอยู่ในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่า Surprise ตัวนี้ก็จะใช้ Random ค่าต่างๆ ที่อยู่ในปลั๊กอินตัวนี้นะ โดยเราจะสามารถกำหนดไซส์ของตัว Reverb ที่เราต้องการได้นะครับ มันก็จะสุ่มค่าให้ตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็ลองมาปรับตรงนี้แล้วก็มากด Random ดูนะครับ มันจะให้ค่าตัว Effect ที่ไม่เหมือนกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโหลดมาใช้งานได้นะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ